สำหรับวิธีการเลือกต้นมะนาวที่เราจะแกล้งให้ออกลูกได้ทั้งปี เราจะเลือกเอาต้นมะนาวที่มีความสมบูรณ์ แล้วก็สามารถที่จะให้ผลผลิตได้แล้ว ซึ่งวันนี้จะเป็นต้นมะนาวที่เราปลูกในวงบ่อซีเมนต์เป็นมะนาวสายพันธุ์แป้นพิจิตรเราก็จะตัดแต่งกิ่งนะครับให้เหลือน้อยที่สุด แล้วก็ดูแลในเรื่องของใบ ซึ่งในการตัดแต่งกิ่งเราจะตัดกิ่งที่ไม่สมบูรณ์กิ่งที่เกะกะออกไปก่อน หลังจากที่เราตัดแต่งกิ่งเรียบร้อยขั้นตอนต่อไปเราจะถอนหญ้าออกให้หมด ในการเอาหญ้าออกแล้วก็พรวนดินไปด้วยนะครับหลังจากที่เราถอนหญ้าแล้วก็พรวนดินเรียบร้อย ขั้นตอนต่อไปเราจะใช้ผ้าพลาสติกคลุม เพื่อที่จะป้องกันไม่ให้โดนฝน ซึ่งถ้าเกิดเป็นการทำในฤดูแล้งหรือฤดูหนาวที่ไม่มีฝนนะครับเราไม่จำเป็นต้องคลุมสำหรับผ้าพลาสติกนะครับเราสามารถที่จะใช้ได้ทุกรูปแบบรวมไปถึงแผ่นป้ายไวนิลด้วยขอให้กันน้ำได้ เมื่อเราคลุมเสร็จนะครับเราจะใช้เชือกรัดให้แน่น ก็คือเราจะรัดแผ่นพลาสติกให้ติดกับโคนต้นไปเลย เพื่อที่จะป้องกันพวกลมพัด จากนั้นก็รอระยะเวลา 2 สัปดาห์ขึ้นไป ให้ต้นมะนาวมีอาการขาดน้ำหลังจากที่เราใช้ผ้าพลาสติกคลุม 2 สัปดาห์นะครับงดการให้น้ำต้นมะนาวก็จะแสดงอาการของการขาดน้ำก็คือจะเริ่มใบเหลืองใบเริ่มเหี่ยว นี่ก็คือเขาจะทิ้งใบแล้ว เราสามารถที่จะเร่งการออกดอกได้ตั้งแต่ช่วงนี้เป็นต้นไป ก็คือเราจะทำการให้ปุ๋ยแล้วก็ให้น้ำเลย ซึ่งอุปกรณ์ที่เราต้องเตรียมมาในวันนี้ก็คือเราจะมีปุ๋ยขี้ไก่ แล้วก็มีน้ำเอาไว้รดให้ชุ่ม วิธีการทำนะครับเราจะเอาผ้าพลาสติกออกก่อน ซึ่งหลังจากที่เราคลุมผ้าพลาสติกเป็นเวลา 2 สัปดาห์นะครับดินจะแห้ง จากนั้นเราก็ให้ปุ๋ยปริมาณที่เราจะให้ปุ๋ยในวันนี้นะครับวงบ่อ1วงเราจะให้ปุ๋ยประมาณ 1 ถังสี แล้วก็จะขึ้นอยู่กับขนาดของต้นมะนาวด้วย เราต้องให้ปุ๋ยให้เพียงพอ ใช้ระยะเวลาประมาณ 2 สัปดาห์เราก็ให้อีกรอบหนึ่งเพื่อที่จะเป็นการกระตุ้นแล้วก็สร้างความสมบูรณ์ให้กับต้นมะนาว หลังจากที่เราใส่ปุ๋ยเสร็จเราก็รดน้ำตามนะครับรดน้ำให้ชุ่มเลยจำเป็นจะต้องรดน้ำทุกวัน จากนั้นเราก็ดูแลในเรื่องของดอกเรื่องของพวกแมลงศัตรูพืชต่างๆ จนกว่ามะนาวจะติดลูก แล้วก็สามารถที่จะเก็บผลผลิตของมะนาวได้ต่อไป ในระยะเวลาปีหนึ่งเราสามารถที่จะทำได้ 2 รอบ